สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับพวกเราจาก Eco-door ครบเครื่องเรื่องประตู ใครที่กำลังมองหาประตูสำหรับบ้านใหม่ หรืออยากที่จะเปลี่ยนประตูบ้านเดิม แนะนำประตูคุณภาพเยี่ยมจาก Eco-door แบรนด์เดียวที่กล้าการันตี วัสดุหลากหลาย ดีไซน์ครบครัน มีให้เลือกมากกว่า 200 ดีไซน์ สวยล้ำสมัย ตอบโจทย์ทุกความต้องการของบ้าน ไม่ว่าจะเป็น ประตูสำหรับภายนอก ประตูไฟเบอร์กลาส ทนแดด กันน้ำ กันปลวก ไม่ลามไฟ สามารถทาสีทับได้เสมือนไม้จริง
ประตูสำหรับใช้ภายใน ประตูกระจกดีไซน์โมเดิร์นที่มีการออกแบบตกแต่งด้วยกระจกเทมเปอร์กลาสที่มีความหนาถึง 4 มิลลิเมตรรับประกันในเรื่องของความปลอดภัยค่ะ ลักษณะการแตกของกระจกเทมเปอร์กลาสจะแตกเป็นลักษณะของเมล็ดข้าวโพดไม่มีคม และปลอดภัยต่อผู้ใช้งาน 100% ค่ะ คุณสมบัติพิเศษสามารถทนน้ำกันปลวกไม่ลามไฟ 100% ค่ะ และนี่ค่ะคือ New Design จาก Eco-door กับประตู UPVC Extrusion ที่มีการออกแบบด้วยเทคนิคพิเศษจากช่างผู้เชี่ยวชาญ ผลิตจากวัสดุ UPVC คุณภาพสูง โดยรูปแบบโครงสร้างชิ้นเดียว ที่จะเสริมความแข็งแรงทนทาน และไม่บิดงอง่ายค่ะ มี 2 รูปแบบให้เลือกด้วยกันค่ะ มีทั้งแบบบานเรียบ และบานผิวลายไม้ ที่คุณสามารถตกแต่งได้ทั้งภายในให้ดูทันสมัยและเข้ากับบ้านทุกสไตล์ค่ะ คุณสมบัติพิเศษสามารถกันน้ำกันปลวกไม่ลามไฟ 100% ค่ะ ถ้าหากว่าที่บ้านของคุณมีประตูแล้วนะคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือวงกบประตูนั่นเองค่ะ ทาง Eco-door ของเรามีวงกบประตูให้เลือกหลากหลายรูปแบบด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งแบบ WPC และแบบ UPVC ค่ะ มีทั้งแบบสีโอ๊กสีขาวและสี original ซึ่งคุณสามารถทาสีทับได้ด้วยนะคะ